แจ้งข่าวเพิ่มเติมกำหนดการโอนเงินประกันรายได้ข้าวและเงินช่วยเหลือชาวนาตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน 65 ครับ ตอนนี้มีการเพิ่มจังหวัดเข้ามาว่าจังหวัดไหนจะได้รับวันที่เท่าไหร่ เราไปติดตามข่าวกันเลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับแจ้งข่าวสารเพิ่มเติมจังหวัดแต่ละจังหวัดที่จะได้รับเงินประกันรายได้ข้าวและเงินช่วยเหลือชาวนาปี 4 หรือว่าปี 65/66 นะครับจะมีการโอนเงินตั้งแต่วันที่ 24 จนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน 65 ครับจังหวัดไหนได้วันที่เท่าไหร่เราไปชมพร้อมกันเลยครับผมเริ่มต้นด้วยวันแรกนะครับวันที่ 24 พฤศจิกายน 65 นะครับผมโอนอยู่ที่ 800,000 นะครับ 4,017 ครัวเรือนจำนวนเงินอยู่ที่ 10,000 นะครับกว่าล้านบาทนะครับผมในพื้นที่จังหวัดต่อไปนี้นะครับวันที่ 24 พฤศจิกายนก็คือจังหวัดนครสวรรค์เพชรบูรณ์พิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์อุทัยธานีตากเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนและจังหวัดลำพูนครับอันนี้คือวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับผมส่วนวันที่ 25 นะครับ 25 พฤศจิกายน 65 โอนอยู่ที่ประมาณ 900,000 กว่าครัวเรือนจำนวนเงินอยู่ที่หมื่นกว่าล้านบาทเช่นเดียวกัน 25 พฤศจิกายนได้แก่จังหวัดต่อไปนี้คือลำปาง น่าน แพร่ อุดรธานี ร้อยเอ็ด มหาสารคาม อุบลราชธานีนะครับผมส่วนวันที่ 26 พฤศจิกายน 65 นะครับ 26 พฤศจิกายน 65 จะโอนประมาณ 900,000 กว่าครัวเรือนเช่นเดียวกันจำนวนเงินอยู่ที่ประมาณ 11 ล้านกว่าบาทนะครับในพื้นที่จังหวัดต่อไปนี้ในวันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับจังหวัดขอนแก่นสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์นครราชสีมายโสธรครับผมส่วนวันที่ 27 พฤศจิกายน 65 นะครับโอนอยู่ที่ประมาณ 900,000 กว่าครัวเรือนเช่นเดียวกันจำนวนเงินอยู่ที่ประมาณ 11 กว่าล้านบาทในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูหนองคายมุกดาหารบึงกาฬศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และจังหวัดชัยภูมิครับนี่คือวันที่ 27 พฤศจิกายน 65 นะครับผม ส่วนวันที่ 28 พฤศจิกายน 65 นะครับอันนี้ค่อนข้างจะมีจังหวัดเยอะหน่อยนะครับแต่ก็จะมีครัวเรือนที่ได้รับอยู่ที่ 500,000 กว่าครัวเรือนจำนวนเงินอยู่ที่ 7 ล้านกว่าบาทนะครับ 28 พฤศจิกายนได้แก่จังหวัดอำนาจเจริญชัยนาทนนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองจันทบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีตราดนครนายกปราจีนบุรีระยองสมุทรปราการสระแก้วกาญจนบุรีนครปฐมประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สุพรรณบุรี กระบี่ ชุมพร พังงา ภูเก็ต ระนอง สุราษฎร์ธานี ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ยะลา สงขลา สตูล กรุงเทพมหานคร และจังหวัดเลยครับผม อันนี้ก็ทิ้งท้ายด้วยจังหวัดเลยนะครับ 28 พฤศจิกายนนั้นค่อนข้างจะมีจังหวัดเยอะหน่อยนะครับผม อันนี้อัปเดตข่าวสารจากเว็บไซต์ของช่อง 7 นะครับ ก็ติดตามข่าวสารกันผม ติดตามข่าวประกาศวันนี้คือวันที่ 24 พฤศจิกายน 65 นะครับผมพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับเงินหรือไม่อย่างไรแต่ละจังหวัดที่ประกาศออกไปนะครับ ก็สามารถแจ้งข่าวสารกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผมบางทีบางพื้นที่ก็อาจจะมีการโอนก่อน หรือว่าโอนทีหลังก็มีเหมือนกันเพราะผมตามข่าวมาปรากฏว่าบางจังหวัดก็โอนก่อน บางจังหวัดก็ โอนถัดไปบางทีก็ไม่ตรงที่ประกาศออกมานะครับ แล้วแต่ว่าพื้นที่ของท่านนะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่แจ้งข่าวสารกันด้วยว่าเงินเข้าหรือไม่เข้าอย่างไรนะครับผมโอเคท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ผมอยู่จังหวัดลำพูนนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดลำพูนก็เหมือนกับว่าในอำเภอแม่ทาเงินยังไม่เข้ากันนะครับผมที่ตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ แต่ว่าถ้าตรวจสอบผ่านบัญชี เงินเข้าไม่เข้าอย่างไร ก็แจ้งข่าวสารกันได้นะครับผมโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทวนอีกครั้งในแต่ละวันที่จะมีการโอนเงินนะครับทั้งเงินประกันรายได้ข้าว แล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนานะครับผมซึ่งการโอนนี้จะโอน 6 งวดด้วยกันที่ประกาศออกไปก็คือวันที่1งวดที่ 1 จนถึงงวดที่ 6 นะครับของการประกาศราคากลางอ้างอิงออกมานะครับผม ย้ำกันอีกครั้งนะผู้ชม 24 พฤศจิกายนนะครับมีการโอนเงินจังหวัดนครสวรรค์เพชรบูรณ์พิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์อุทัยธานีตากเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนและจังหวัดลำพูนครับ วันที่ 25 พฤศจิกายน 65 นะครับโอนจังหวัดลำปางน่านแพร่อุดรธานีร้อยเอ็ดมหาสารคามและอุบลราชธานีครับ วันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับโอนจังหวัดขอนแก่นสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์นครราชสีมายโสธรครับวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับโอนจังหวัดหนองบัวลำพูหนองคายมุกดาหารบึงกาฬศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และจังหวัดชัยภูมิครับส่วนวันที่ 28 พฤศจิกายน 65 นั้นโอนหลายจังหวัดหน่อยท่านผู้ชมได้แก่จังหวัดอำนาจเจริญชัยนาทนนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองจันทบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีตราดนครนายกปราจีนบุรีระยองสมุทรปราการสระแก้วกาญจนบุรีนครปฐมประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครสุพรรณบุรีกระบี่ชุมพรพังงาภูเก็ตระนองสุราษฎร์ธานีตรังนครศรีธรรมราชนราธิวาสปัตตานีพัทลุงยะลาสงขลาสตูลกทมและจังหวัดเลยครับผม ซึ่งแหล่งข่าวเพิ่มเติมก็จะบอกว่าธกส.จะโอนเข้าบัญชีของเกษตรกรโดยตรงตามข้อมูลที่ได้รับจากกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งผ่านการประชุมของคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและ เกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่1ถึง6สำหรับเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 15 ตุลาคม 65 จนถึงวันที่ 18 พฤศจิกายน 65 ใครที่แจ้งเก็บเกี่ยวไว้ตั้งแต่ก่อน 15 ตุลาจนถึงวันที่ 18 พฤศจิกายน 65 นะครับ ก็จะได้รับในการกำหนดการโอนเงินในครั้งนี้นะครับผม รวมทั้งสิ้นงบประมาณนะครับ 1.68 ล้าน น่าจะครัวเรือนนะผู้ชม น่าจะประมาณ 1.68 ล้านครัวเรือน จำนวนเงินอยู่ที่ประมาณ 4,516.88 ล้านบาทนะครับผม โดยเกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ผ่านทางเว็บไซต์ธกส.คือเว็บไซต์ช่องข่าว .inbaac.com เว็บไซต์นี้นะครับผม สักครู่นะฮะ เว็บไซต์นี้นะครับ ช่องข่าว .inbaac.com เว็บไซต์นี้นะครับผม ก็ไม่ยากนะผู้ชม ถ้าเราเข้าที่เว็บไซต์ Chrome นะครับ ก็กดค้นหานะครับ ค้นหาด้านบน พิมพ์คำว่า in นะครับ BAAC นะครับ อันนี้คือ อันนี้ก็ได้ .com แล้วก็กดค้นหาดู Google ก็จะขึ้นเว็บไซต์ขึ้นมาก็คือเว็บไซต์นี้นะครับผมพิมพ์เข้าไป นะครับช่องข่าว .inbaac.com นะครับผมกดคลิกเข้าไปนะฮะก็จะเจอให้เรากรอกเลขประชาชน ก็กรอกเลขประชาชน 13 หลักของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไว้นะครับผมหลังจากนั้นก็กดค้นหานะครับกดค้นหาตัวนี้นะครับพอกดค้นหาปุ๊บก็จะเจอนะครับชื่อโครงการนะครับเลขที่บัญชี ที่จะได้รับเงินวันที่โอน สาขาธกส.ไหน แล้วก็สถานะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมตรวจสอบของคุณแม่ของผมนะครับซึ่งเป็นชาวนาก็ปรากฏว่าสถานะนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับที่จังหวัดลำพูน แต่ว่ากำหนดการโอนเงินก็คือวันที่ 24 นะครับสำหรับจังหวัดลำพูน แต่ปรากฏว่าสถานะยังไม่เปลี่ยน แต่ว่าถ้าใครเงินเข้าแล้วอย่างไรก็บอกกันด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปแล้วก็เอามาบอกข่าวสารกันท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยช่วงนี้ข่าวสารมีการอัปเดตตลอดเวลาท่านผู้ชม มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลตลอดบางทีก็โอนวันนี้โอนพรุ่งนี้ปรับเปลี่ยนกันไปจังหวัดเพิ่มเติมต่างๆนานาก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรบางท่านบางคนนั้นก็เกิดความสับสนกันได้ท่านผู้ชมก็อย่าลืม คอมเมนต์ทักทายกันได้ แล้วก็มีการอัปเดตข่าวสารกันแจ้งข่าวสารกันได้เพื่อปรับปรุงข่าวสารให้ทันสมัยอยู่เสมอนะครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ